ถ่ายรูป โอ้ยคือบ่เห็นหรอกมาให้เพิ่นเห็นนะ
พี่เจ้าเห็นหมีบ่ลูก หมี ถ่ายรูปแล้ว
นี่ ให้มันกินยังนะ
ป้าคนนี้ก็เจอว่า
หมีหมีหมี
หมีมานี่เร็ว
เอามันสองตัว พูดตัวนึงอีก
โอ้เดียว แม่แม่ตัว
เห็นนกกันไม่มีมาขอนแก่นเป็นที่นกน้ำสายไฟ
หมีเออตาบอกตาดูหมีแล้ว ตา
ดูหมี
นี่ยังบอกว่าไก่นะลูกตัวสัตว์ นกนี่มันนกปากห่างอยู่บันตะโกก
เนื้อสู้มักสู้ไหมเนื้อ
นกกาบบัว
บัวกาบ
นกกาบบัว
บัวกาบ
เฮ้ยมันบินอ่ะ
นกจังไดมางามแต่พี่น้องเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอีสานฝรั่งแฟมิลี่พามาเที่ยวสวนสัตว์เขาสวนกวางพี่น้อง เมืองนกนกกาบ นกกาบบัว
มันกินหาอะไรกินในน้ำอ่ะ นี่ไง
ตัวใหญ่ไหม เห็นปะ มันคืออยู่หน้าเขาว่ามันสิกินหอยเห็นไหม ขน
คือน้ำมาจากไหนกัน
ลูกปากให้ตัวนี้ ตั้งมีกับลูกปาก
ไม่กินมาจากตัวนี้นะ
ใหญ่กว่านี้ ลำแพน หัวเสียบ หัวเสียบพี่น้องหัวเสียบ
อ๋อ อยากอยากอยากเลี้ยง
อาณาจักรนก มีตั้งแต่นก
จะเขาไปใกล้มันไหล
อืม
มันมาตอดหรอก
นกยูงลำแพนมันบ่ลำแพนให้เบิ่งนะ มันหลายหลายแล้วมันบ่ลำแพน
ต้มเนาะ
เออปลานิ่นบักหลายบัด
เอาเป็นเลี้ยงไง
อืมห่าน หงส์ด้วยนี่หงส์
ได้ห่านเจ้า
นี่หงส์เขาเอิ้นหงส์แต่ญี่ปุ่นมีหงส์ขาวนี่เป็นหงส์ดำ
เจ้าคือว่าอาหารวัน
โอ้ยของปลานิ่นบัดนี้
เปรียบเทียบไงกัน
ปลานิ่นเต็มเลย ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ที่ที่ตัวนี้ บ่บี
บ้านแม่
แซ่บ
บอกมันจับโทรศัพท์ดีๆนะแล้วเบียร์มันสิหลุด
บีจับโทรศัพท์ดีๆได้ใหญ่มันตก
น่าอยากอยากได้เลี้ยงนก
เลี้ยงบ่ได้ดอกลูกอันนี้มันนกกัน
เลี้ยงได้
นก
นี่แม่นอั่น หนูน้ำเด้อพี่น้อง หนูน้ำใหญ่เนาะ ฟาร์มหนูน้ำพี่น้องสวนสัตว์ อั่น ขอนแก่นเนาะเขาสวนกวางขอนแก่น มีสัตว์หลายหลายพี่น้องเอ้ยแต่ว่าย่างบ่ไหวพี่น้องได้นั่งรถเบิ่งเอา หลายคัก สวนสัตว์ขอนแก่นนี่มีสัตว์เยอะมากมีทุกชนิดเลยพี่น้องเป็นกวางเป็นหยังนี่แต่ว่า ย่างบ่ทันได้พี่น้องเอ้ยมันเป็นภูเขาย่างได้นั่งรถเบิ่งเอาจ้า
เพิ่นมันหันหน้ามึงคน
Bobinon?
ไม่เพี้ยนเพี้ยนกันเพี้ยนกัน
Bobinon. Genau wie du.